กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเนาะว่าสิเป็น ต่างประเทศในประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่บ้าน หลงนาคำเนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองไกสอน กะซึ่งมาหาเอื้อยหล่าเอื้อยหล่าก็เป็นไผกะซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สิจำกันได้ดีเนาะ ก็พา สาวบุญบ้านนามาเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าทางสาวบุญบ้านนาเพิ่นก็ยังบ่เคยมาเนาะเพราะว่าก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีช่องสาวบุญบ้านนาเพิ่น ออบเงินมาให้เนาะก็ช่วยเหลือ เคสของเอื้อยหล่าเข้ามาพ่อแม่พี่น้องบ่าวยาวก็เลย อาสาพาสาวบุญบ้านนามาเนาะเพราะว่าทางช่องสาวบุญบ้านนาก็ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่าวยาวก็สิไปถามความรู้สึกของเอื้อยเพิ่นเนาะว่ามีความรู้สึกจั่งใดเนาะที่ได้รับการช่วยเหลือ เข้ามาเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ สบายดีสาวบุญบ้านนา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนี่เขาก็มากับบ่าวยาวคือเก่าเนาะเพราะว่าสบุญบ่เคยมาเฮือนเอื้อหลาจักเทื่อให้บ่าวยาวเพิ่นพามาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเจ้า โอเคพ่อแม่พี่น้องเจ้า ไปหาเอื้อยหล่ากันเลยพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอื้อยสบายดีน้องละ โดย เอ๊ะสบายดี
สบายดี พอแล้วลูกพอแล้ว
ลมเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นจังไดเอื้อย
เออก็
โรคอาการโรคไข้เจ็บแม่น
เดี๋ยวนี้ฮะ เดี๋ยวนี้ก็เจ็บเริ่มเจ็บแห้งเขาแห้งเขาแล้ว
อ๋อ
โดย
มื้อนั้นก็เห็นทางช่องบ่เตียงเพิ่น
โดย
ซื้อยามาให้
โดยซื้อยา
กินแล้วเป็นจั่งใดคะแหน่บ่
อันยาดีๆมันครั้งบ่ทันกินมีแต่ผลกิน มีแต่ผลนิ้วทองบี้ให้กินนิ้วครั้งให้แม่กิน เพราะว่าแม่ก็เป็นนิ่วไขลัง
อ๋อ กินแล้วบ่ได้ไข้ขึ้นเลยบ่ มัน
บ่มันเจ็บอันสันหลังมันเจ็บข้างหลังนี่หลายกว่า
โดย
แบบมันเจ็บบัดเวลานอนเวลาหยังก็มันแบบมันแข็งไปเลยค่ะมันแข็งแล้วมันติงโตบ่อยากได้
เจ้า
เพิ่นไห้
โดย
กันเจ็บหม้องหน้าเอิกนี่เจ็บแรง
แต่ยังอาการยังบ่ไข้ขึ้นบ่
โดย
อ๋อ
ก็จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ ขาดมื้อขาดเวียกหลายมื้อแล้ว
โอ้
บ่ได้ไปการเลย
ก็คือหยุดงานก่อนแม่นบ่
โดย
โดย คือ
อุ้มลูกก็ยังอุ้มบ่อยากได้นะมีแต่แม่ช่วยเอา
เจ้าเจ้าน้องหล่านั่งดีๆลูกน้องหล่า
แต่แม่ก็ นั่งดีๆลูก
นั่งดีๆลูก
บ่ดื้อเด้อสแลบบ่ได้ชุดใหม่เด้อลูก บ่ได้ชุดใหม่เด้
นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่นน้องหล่าน้องหล่าเห็นนอนอยู่เห็นบ่น้องหล่านอนอยู่
<laughs> อันนี้คะแนนบ่สอปานใดนี่ค่ะ
แม่นเบิ่งดีดี
เบิ่ง
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
โดย
แบบนอนอยู่กินดอกกินยาก็ยังเจ็บอยู่เนาะ
โดย
เอ้ยยังบ่ได้ไปตรวจบ้างบ่
ยัง
มันยังบ่ได้ไปเนาะ
ข้างหลังนี่ยังบ่ทันไปไปตรวจแต่นิ้วทองดีซื่อมื้อนะ
อ๋อแต่หมอเพิ่นแนะนำมาจั่งใดล่ะ
เพิ่นก็มีแต่ว่าให้นิ้วทองดีแนะนำให้ผ่า
มันต้องผ่าเนาะ
โดย
แม่นอยู่แม่นอยู่โรคนี้ต้องผ่า
เพิ่นว่าแนะนำให้ผ่ามันจั่งตอนที่เจ้ายังแข็งแรงให้ผ่าซะ
โอ้
เพราะว่าสมมุติว่าถ้าให้มันเจ็บถ้ามันเป็นหนักแหละคือมันสิบ่ดีต่อสุขภาพร่างกายเราเพราะน้ำดีมันรั่วค่ะมันรั่วใส่ตับใส่หยังค่ะมันอันตรายคือแม่เห็นบ่แม่ก็เกือบตายเดะ
โดยโดยโดย
เพิ่นปะให้เจ็บมาแต่โดนแล้วเพิ่นหักไปผ่าออก
เพราะว่าผ่านิ่วท้องบีก็ค่ารักษาก็แพงเนาะพี่น้อง
โดย
ก็
ค่ากินค่าอยู่สารพัด
แบบก็หลักหมื่นขึ้นไปเนาะพี่น้องหลักหมื่นอยู่งบประมาณนี้อะเนาะประมาณนั้นก็
ถึงอู้ทุกข์ใจหลายอันหลายแนวตัวเองก็เจ็บโซ่อยู่ถึงครอบครัวก็คันตัวเองเจ็บโซ่ก็บ่มีแนวอยู่แนวกินไผสิหา
โดยเพราะว่าเอื้อยก็เป็นเสาหลักครอบครัวคือว่าเนาะ
แม่นล่ะ
ก็เสาหลักหักลงก็คือหักคือเว้าล่ะ
แม่น
สงสารเด็กน้อย
อีต้นลูกน้อยนี่ก็
แม่นแม่นสงสารเด็กน้อย
ถึงอยู่ก็อยู่แต่ในป่าขี้เข็บแมงงอดก็หลายนี่ค่ะ
อ๋อ
มื้อน่ะก็ไต่คอผู้นี้ดีที่มันบ่เป็นบ่เฮ็ดหยังใส่
พี่เข้มนะ
โดย
อ๋อ
ในมันนอนมันอยู่ในป่าเด้
ฝนตกเนาะพอฝนตก
โดยถึงงูในนี่ก็ตัวบักใหญ่เด้
งูหยัง
งูจักงูหยังตัวสีดำตัวบักใหญ่หยังส่ำขานี่
อ๋อ
สองสามโตพู้
โดย
แต่บ่มีไผกล้าเฮ็ดหยังมันดอกย้านเป็นงูเจ้าที่
ก็ระวังเอานะเนาะระวังเอาเฮ็ดจั่งใดล่ะก็สู้สู้
นอนกลางคืนก็ระวังและย้านนำเพราะมันอยู่ในใกล้ป่าถึงคนแปลกหน้าก็เข้ามาหลายแถวนี้
อ๋อ
เขาย่างผ่านดุ
เป็นผู้หญิงเนาะ
โดยอีต้นลูกนี่
ครับก็มือ
ที่ไปเฮ็ดหยังก็ห่วงนำแม่ก็แม่เพราะปานนั้นแม่เลาก็เจ็บนิ้วไขลังเจ็บแท้เจ็บว่า
โดย
แต่เราสู้เราอดทนแม่หั้นอดทนกว่าข้อยเราเจ็บแรงกว่าข้อยว่าเราเป็นมาแต่หึง
โดย เออแต่แม่นเลาปาดแล้วออกแล้วเนาะแต่ก็ยังเจ็บอยู่
บ่นิ้วทองบี้หั้นปาดแล้วยังแต่นิ้วไขลัง
โอ้
นิ้วไขลังยังบ่ทันปาด
เนี่ยได้อันได้อันละอย่างเนาะ
โดย ก็ดีใจหลายที่บ่าวยาวกับสาวบุญบ้านนามาซอยขอมกขอบใจหลายเด้อ
โดย
กับผู้ใหญ่ใจดีนำที่ซอยเหลือครอบครัวข้าน้อย
เจ้า ทางของบ่เตียงเพิ่นก็
โดย
ซื้อยามาบ่มื้อน่ะมีข้าวบ่
โดยบ่
อ๋อมีแต่ยาเนาะ
โดย ข้าวก็ใกล้สิหมดแล้ว
โดย
มีแต่มาโฮมกันอยู่หม้องเดียวนี่นะถูกเท่าใดมันแฮ่งซ้ำก็เจ็บเป็นอีกพ่อแม่ก็เจ็บเป็นพ่อก็ต้องกินยาประจำนะ
เจ้าเจ้า
คันเราบ่กินยาประจำเราย่างบ่ได้ขาเราไข้เลยเราจนไหคลานไปเลยไปห้องน้ำไปหยังก็จนคลานไป
โดยโดย แบบครอบครัวศูนย์รวมโลกเนาะ
โดย
ว่ายามก็เห็นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ว่า เราย่างบ่ได้เราเจ็บขาแล้ว
ขาเราบวมขึ้นโลด
โดยโดยโดย เห็นอยู่เห็นอยู่ว่ายามเห็นอยู่
พอไปหาหมอก็คือว่าแล้วไปหาหมอก็ได้แต่พอแบบบรรเทาไปขั้นน้อยเดียวนะยา ที่ว่าหมอให้กินก็ สู่ยาสุดเดียวแล้วมาซื้ออยู่ในตลาดบ่ได้
อืม
ชุดหนึ่ง10,000นะ
โดย แต่เมื่อย ก็สู้ๆอะเนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดมันก็ คนเรามันก็เลือกโรคภัยไข้เจ็บก็
แม่นแม่นเลือกบ่ได้
มันธรรมดานะบ่แม่นธรรม มันต้องมีทุกคนน่ะเนาะ แต่ขึ้นอยู่กับไผสิเป็นน้อยเป็นหลายแหละ
โดย แต่ส่วนหลายเห็นมันโฮมกับคนแบบนี้หลายคนทุกข์ยาก
<laughs> เพราะว่าคนทุกข์ยากก็คือเว้าอะเนาะ
เป็นโลกของคนรวยหั้นนะ
แม่นเพราะว่า จั่งใดอัน คนทุกข์คนยากแบบบ่มีเงินซื้อกินซั้นล่ะวะ อิหยังก็เป็น
โดย
อิหยังก็เป็นอิหยังก็เป็นก็ญ้อนว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็หนักกว่าเนาะ
อ๋อ
หรือว่า ก็กินเรื่องอาหารอยู่การกินมันก็บ่สะอาดหรือว่าหลักอนามัย
โดย
ของบำรุงเจ้าของก็คือเว้าแหล้วเนาะของอาหารมานอกมานนาเรา
แม่นน้ำกินก็บางทีก็กินน้ำฝนบ่บางทีก็
แม่นแม่นแม่นจักมันสิฆ่าเชื้อแบบใดเนาะแม่นปกติ
แม่นแหละ น้ำสางบางทีก็กินน้ำสางไปบางทีก็ไปเอาน้ำในลักเก้าเนี่ย
แม่น อ๋อ
บางทีก็คนลงไปอาบได้นี่นะฮะ
โดยเดี๋ยวนี้มันยุคใดแล้วเนาะพี่น้องคือ
โดย มันบ่ได้สะอาดน้ำที่ว่าไปเอาอยู่ลักเก้าแต่ว่าก็ไปเอาแล้วเพราะเราบ่มีน้ำใช้
โดย ก็น้ำนี่แหละพี่อันเอื้อยที่สำคัญนะ
แม่นแหละ
น้ำบ่สะอาดนี่แหละ
แม่น
น้ำบ่สะอาดแต่ที่ว่ากินแล้วเป็นนิ่วนะ
แม่นแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราเลือกบ่ได้เราก็ต้องกิน
แม่นเราเลือกบ่ได้เข้าใจตัวนี้นะ บ่เพราะว่าบ่กินบัดแฮ่งกระติกบาดนี้
โดย พอเราเลือกบ่ได้เราบ่รู้สิไปหาอยู่หม้องใดก็เพิ่นให้เอาหม้องใดก็เอาหม้องนั้นแหละน้ำนะ
แม่น แม่นน้ำกินน้ำใช้เรานี่แหละที่โตที่ว่าอัน
โดย
เฮ็ดให้เราเป็นนิ่วกหลังอย่างน้ำฝนตกลงมาตรงหลังคาก็ขี้ดินลงมาแม่นบ่
แม่นแม่นแหละทั้งขี้สนิมสังกะสีพร้อม
มันบ่ได้ แม่นมันบ่ได้กรอกสารอาหารลงมาเอ้ยมันบ่ได้อัน อิหยังวะเอ้ยผ่านอิหยัง
ผ่านนี้ การคัดกรองน้ำเนาะ
ก็ แม่นๆผ่านกัดของน้ำเพิ่นออกมาสะอาดนะแม่น ขี้ดอกขี้ดินลงมา
เมื่อยเลยมื้อนี้กำลังอุกใจอยู่นี่ก็
น้ำสร้างก็ คือคุมื้อนี้ก็เคมีมันก็หลาย
วันจันทร์นี่ก็ต้องไปในศาลเอิ้นอีก
โดย
เอื้อยเฮ็ดใส่บ่แม่ฮะทุกข์บ่ได้ไปทางซ้ำแต่ว่า
จ้า
ไปต้นลูกอีกจักสิเฮ็ดจั่งใด
ก็คือคำสิเว้าง่ายๆคำว่าแต่ก่อนแต่กี้ก็ ยังกินน้ำสร้างน้ำสิ่งก็ คำสิเว้าอีกมุมหนึ่งก็สารเคมีก็บ่ค่อยมีคนก็เฮ็ดให้นาบ่ค่อยใช้ปุ๋ย
โดย
มีแต่ธรรมดาเฮ็ดไปทำคุมื้อนี้คำบ่ใส่ปุ๋ยข้าวบ่งามว่ะ ส่วนมากมีแต่คนใส่เคมีลง
โดย
บัดคนไปกินน้ำมันก็ต้องมีส่วนเข้ามาล่ะเนาะสุขภาพเรา สามารถเป็นไปที่พี่น้อง แต่ก็เลือกบ่ได้ก็ต้องกิน บ่กินแบบ
แม่นแหละ
ให้กระติกบัดถามมาเนาะเอ้ยเฮาสิ ถามความรู้สึกก็แหละนั่นก็
โดย
สาวบุญมานากะ มาสร้างช่องบุญมานากะมาซอยเนาะพี่น้องมื้อนี้ดีใจนำเนาะเนาะ ก็คือความรู้สึกของเอื้อยตอนนี้ก็คือ
ดีใจหลาย
ดีใจหลายเนาะ
โดยดีใจ ดีใจเลยกำลังนั่งคิดโอ้ที่ว่า สองทางสองจะบ่ปะบ่ถิ่มหั้นนะยังมาเบิ่งมาแยงอยู่หั้นนะกำลังอุกใจอยู่
โดย จ้าจ้า
ว่าคนทุกข์คนยากคือเราจักสิเฮ็ดแนวใด
โดยโดย
ถ้าเจ็บเป็นมาหั้น
ก็มาเยี่ยมมายามอยู่เนาะ
โดยขอมกขอบใจหลายๆดีใจ ดีใจแบบบอกบ่ถูกหั้นนะ
โดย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  ก็
นั่งคิดนอนคิดอยู่นี่ล้มมาเป็นหยังมาจักรู้สิเฮ็ดแนวใด
โดย โอเคเนาะเอ้ยบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วเอ้ยเฮาก็พาสาวบุญบ้านนามา เป็นสะพานบุญเนาะเฮาก็เป็นสะพานบุญให้สาวบุญบ้านนาไต่ข้ามมาอีกเนาะพี่น้องก็ สาวบุญบ้านนาก็ไต่ข้ามพอยาวพามาหาเอื้อยหล่าเนาะเพราะว่าทางช่องว่าสาวบุญบ้านนาก็ยังบ่เคย พาเอื้อยหล่าจักเทื่อมีก็มีช่องทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเนาะ
และดีใจเลย
โดย
กำลังนั่งคิดนอนคิดอยู่โอ้คันข้อยเจ็บเป็นมาจักสิเฮ็ดจั่งใด นั่งคิดว่าคันว่าเจ็บเป็นอีหลีก็ต้องบืนไปแหละเฮ็ดเวียกหั้น
จ้าจ้า
บืนไปอีหลีเพราะว่าคันบ่ไปก็บ่ได้กินเดะ
โดย สุดท้ายนี้ก็ เอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่เพิ่นเบิ่งหรือว่าให้กำลังใจที่ช่วยหรือว่าที่ช่องบ่ยาวหรือว่าช่องเตียงทองช่องสาวบุญบ้านนาก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเนาะที่
โดยขอบมุกขอบใจหลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ช่วยเหลือครอบครัวข้าน้อยเด้อ
ได้การยื่นมือเข้ามา โดย
แล้วก็บ่าวเตียงทองบ่าวยาวสาวบุญบรรณาพร้อมให้
จ้า
ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
จ้าจ้าจ้า
ร่ำรวยมั่งมีโชคหมานเด้อแต่นี้ต่อไปเด้อให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสาธุ
โดย จ้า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 สาธุเนาะโอเคเอ้ยวันนี้เราขอตัวกลับก่อนเด้อวันนี้เอ้ยสบายดีเอ้ย
โดยขอบมุกขอบใจหลาย
โดยสบายดีน้องละ
สวัสดีลูก
โดย ก็โอเคเนาะพี่น้อง ก็สำหรับเคสของเอื้อยหล้าก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากสมทบหรือว่ายื่นมือเข้ามาช่วยก็ติดต่อสอบถามได้เนาะ ก็เอื้อยลาวก็ยังเจ็บป่วยออดๆแอดๆอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็น่าสงสารหลายอยู่สำหรับเคสของเอื้อยหล้าก็เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้งช่องบ่าวยาวหรือว่าช่องสาวบุญบ้านนา ช่องเตียงทอง Channel ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ บ่าวยาวก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน มีอายุมั่นขวัญยืน สุขกายและสุขใจเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนช่องของบ่าวยาวเนาะ จนฮอดทุกมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อ สำหรับบ่าวยาวก็สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง